มาครับและนี่คือฟินไปดิกับ Yamaha Finn ครับทริปนี้ผมจะพาเพื่อนๆเดินทางไปที่จังหวัดพิษณุโลกครับจุดที่เราไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าบ้านมุงเนินมะปรางนั่นเองครับจุดนี้เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คที่มีการถ่ายทำภาพยนตร์ในหลายๆเรื่องนะครับรวมถึง เอ็ม วี ที่เราเคยดูด้วยครับและยิ่งมาช่วงบรรยากาศฤดูฝนแบบนี้นะครับเราก็จะเจอบรรยากาศหมอกยามเช้าด้วยครับสองข้างทางจะเต็มไปด้วยท้องนาสุดลูกหูลูกตาเลยครับและก็ยังโอบล้อมไปด้วยภูเขาหินปูนตลอดเส้นทางอีกด้วยครับการเดินทางจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ
ก็ไปครับทริปนี้เนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับระยะทางถ้าจากกทมนะออกจากกรุงเทพเนี่ยไปถึงจุดหมายปลายทางมันประมาณสักสี่ร้อยโลนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมวิ่งมาน่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโลได้แล้วมั้งครับ จี พี เอส บอกว่าอีกสองร้อยสี่สิบเก้ากิโลเมตรผมจะไปถึงจุดหมายปลายทาง ก็ผมออกจากกรุงเทพน่าจะช่วงประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่แถวเขตสิงห์บุรีหรือเปล่าเลยอยุธยามาหน่อยหนึ่งครับผมก็เนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกเป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ดูไว้นานแล้ว แต่ไม่ได้มีจังหวะไปสักทีแล้วก็ ช่วงนี้ฤดูฝนครับเลยคิดว่าต้องไปเก็บคือถ้าไปช่วงนี้มันมีโอกาสที่แบบจะมีบรรยากาศที่มันสวยๆอะไรเงี้ยครับมีหมอกมีอะไรเงี้ยครับแล้วก็วันนี้ออกเดินทางมาก็ฟ้าสลัวสลัวหน่อยนึงนะสลับกันไปแล้วก็มีแดดบ้างนะครับอีกยาวๆสองร้อยสี่สิบแปดโลจากจุดนี้ครับ เดินทางไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวไปดูว่าที่เนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกจะเป็นยังไงนะที่นี่เนี่ยผม เห็นใน เอ็ม วี ของโจอี้ครับครั้งแรกเลยคือเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันสวยแล้วก็พยายามไปหาดูว่ามันคือที่ไหน ก็ได้รู้มาว่ามันคือที่เนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองครับผมไปกันยาวๆครับทริปนี้กับฟินไปดิ Yamaha ฟินครับ ก็จากถนนหลวงหมายเลขสามสิบสองนะครับตอนนี้เราเลี้ยวขวามา หมายเลขสิบเอ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจมันจะเป็นเส้นตากฟ้าครับ สองข้างทางตอนนี้โหเต็มไปด้วยทุ่งนาสีเขียวกำลังสวยเลยครับคือฤดูนี้นะมันน่าจะเป็นฤดูที่แบบทุ่งนาน่าจะกำลังแบบเขียวหมดเลยอะไรเงี้ยครับสองข้างทางสวยมากครับซ้ายขวาเลย ก็จากทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดนะครับเรายิงยาวมาซึ่งมันยาวมาก แล้วก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้ครับมันจะมีป้ายเขียนว่าเนินมะปรางนะโอ้ทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดต้องบอกว่า ยาวจริง มันยาวแล้วเป็นทางตรง ขี่แบบง่วงเลยฮะนี่ป้ายเนินมะปรางนะยี่สิบโล เออถึงแล้วครับ ที่พักเราชื่อนัชชานามุงโฮมสเตย์ครับ ชิลดีฮะ ต้องจองล่วงหน้ามานะ เพราะว่าช่วงนี้วันหยุดยาวครับ แล้วก็วันนี้ที่พักเต็มด้วย นี่ของเรามันเป็นลักษณะเป็นบ้าน เป็นห้องเล็กๆเงี้ยครับ แล้วก็ด้านหลังมันจะเป็นวิว ก็ตอนนี้ผมมาอยู่ที่พักของวันนี้แล้วนะครับ ที่พักของเราวันนี้จะชื่อว่านัชชานามุงโฮมสเตย์นั่นเองครับ จริงๆปักหมุดมาเนี่ยมันเข้าผ่านแถวแถวอำเภอเนินมะปรางมาก็ไม่ไกลนะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยเราจะเห็นกับภูเขาที่มันจะเป็นเหมือนลักษณะแบบเป็นเขาหินปูนนะครับ ซึ่งเขาแบบเนี้ยมันจะเหมือนตอนเวลาผมไปภาคใต้อะแถวจังหวัดชุมพรพัทลุงอะมันจะมีลักษณะเขาแบบนี้นะครับ แล้วก็ห้องพักของเราวันนี้ครับก็จะเป็นเหมือนแบบจะเรียกว่ากึ่งๆเป็นบ้านก็ได้นะ มันเหมือนเป็นเป็นแบบเป็นบ้านกล่องครับ ด้านในก็จะมีเตียงมีอะไรเรียบร้อยนะครับ เราสามารถจอด motorcycle ด้านหน้าได้เลยนะ แต่ว่าไฮไลท์ของที่พักวันนี้ครับก็คือห้องนอนเราเนี่ย ด้านหลังอ่ะมันจะเป็นวิวเลยครับ ช่วงที่เรามาช่วงนี้เดือนกรกฎาคมช่วงสิ้นเดือนเนี่ย ตัวนาที่เขาปลูกไว้เนี่ยมันเขียวพอดีเห็นไหมฮะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นวิวที่เป็นเหมือนภูเขาหินปูนอ่ะซึ่งสวยเลยนะครับผมแล้วก็แถวนี้ก็จะรายล้อมไปด้วยไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่นะครับที่พักต่างๆนะฮะไกลๆตรงนู้นก็จะเห็นว่ามีลักษณะที่เป็นเหมือนรถบ้านเป็นที่พักด้วยนะครับผมก็ ชิลดีครับแล้วก็วันนี้บรรยากาศที่เห็นก็คือครึ้มๆนะครับซึ่งถ้าวันนี้มีฝนตกเนี่ยตอนเช้าก็คิดว่ามันน่าจะมีบรรยากาศเป็นหมอกเป็นอะไรบ้างนะครับน่าจะชิลดีนะครับสำหรับเนินมะปรางวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวว่าจะไปหาข้าวกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองดูว่ามันจะมีมุมถ่ายรูปตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งผมเล็งๆไว้แล้วนะแล้วก็บรรยากาศโดยรวมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เป็นภูเขาหินแบบนี้แหละครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูว่ามีคาเฟ่ตรงไหนน่าสนใจหรือว่ามุมถ่ายรูปตรงไหนกันบ้างครับกับทริปนี้ครับสำหรับห้องพักของผมวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาทซึ่งต้องบอกว่าผมมาช่วงที่เป็น high season นะแล้วก็มันเป็นวันหยุดยาวด้วยนะครับ หนึ่งพัน บาทก็จะได้เตียงแบบนี้เลยเตียงไซส์ใหญ่นอนได้สองคนนะครับผมแล้วก็สิ่งที่มีให้ก็มีครบทีวีนะครับเคเบิลแล้วก็ตู้เย็นนะครับผมมีการน้ำร้อนมีอะไรให้ด้วยแล้วก็มีแอร์ด้วยนะที่ห้องนะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยแล้วก็ห้องน้ำครับ ห้องน้ำกว้างเหมือนกันนะเนี่ย มีครบเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรแบบนี้ครับก็ถือว่าราคา ราคาโอเคนะ หนึ่งพัน บาทแล้วก็มีครบทุกอย่างแบบนี้นะครับห้องน้ำในตัวด้วยแล้วก็ได้วิวด้านหลังสวยๆด้วยครับผม ก็ตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่งครับ เดี๋ยวเราจะขับเข้าไปข้างในไปสำรวจกันหน่อย เนี่ยครับที่พักเต็มเลยแถวนี้นามุงคาเฟ่ คือสองข้างทางมันจะเป็นเหมือนภูเขาหินปูนอย่างเงี้ยครับ ขนาบกับถนนไปเลย ที่นี่มันเรียกว่า แลนด์มาร์คบ้านมุงด้วยนะ เห็นมีป้ายเขียนอยู่ เขาคงน่าจะทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ เป็นย่านนี้เลยอะไรเงี้ยครับ คือที่นี่จริงๆแล้วเขาจะมีบริการเขาเรียกว่ารถรถอีแตนนะครับ เป็นรถที่บริการนักท่องเที่ยวก็คือ เราจะเหมารถไปแล้วก็นั่งไปเนี่ยแบบนู่นนะไกลๆนะเขาจะพาไปเที่ยวจุดที่สำคัญสำคัญ ผมก็เลยขับตามเขามาเลยครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะไปจุดสำคัญสำคัญของที่นี่ฮะโอ้ยภูเขาสวยว่ะ เออภูเขามันแปลกตามากเลยตรงเนี้ยดูดิ เราก็ไปแบบว่าไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนเลยนะ <laughs> นี่เราขับไปเรื่อยๆเนี่ยเราถือว่าขับดูบรรยากาศแล้วกันนะ ก็ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงครึ่งแล้วครับ ผมกลับเข้ามาที่พักนะครับเอ่อเมื่อตอนช่วงสักบ่ายสามบ่ายสี่ที่ออกไปเนี่ยช่วงเย็นเนี่ยก็คือเราขี่เลยที่พักเข้าไปแล้วก็วนรอบไปเรื่อยครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีเหมือนมีน้ำตกด้วยนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้แวะเข้าไปเล่นอะไรนะครับ เพราะว่าเห็นคนจอดเล่นน้ำตกกันอยู่อะไรเงี้ยด้านในนั่นเองครับ แล้วก็วนออกไปเรื่อยเพื่อจะหาวิวถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับ ต้องบอกว่าที่เนินมะปรางโดยเฉพาะตรงบริเวณบ้านมุงที่ผมมาพักเนี่ยลักษณะภูมิประเทศมันจะเป็นเหมือนแบบ ภูเขาหินปูนสลับกับทุ่งนานะครับแล้วก็จะมีไร่ข้าวโพดด้วย เป็นบรรยากาศที่ ผมว่าก็ดีนะ ที่นี่ก็แปลกตาดีครับ มันจะแอบคล้ายกับจังหวัดอุทัยธานีที่ผมไปมา ตรงนั้นมันจะเป็นเรียกว่าหุบป่าตาด หุบป่าตาดจะเป็นหน้าผาหินแบบเนี้ยคล้ายๆกันเลยครับ แล้วก็จะมีไร่ข้าวโพดเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ก็ที่นี่พิษณุโลกเนินมะปรางก็จะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็มีไปถ่ายรูปตรง เอ่อเขาสามกษัตริย์นะครับ แล้วก็เลยเข้าไปด้านในมีทุ่งนา มีอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับด้านใน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าจะวนเข้าไปอีกรอบนึง เพราะว่าถ้าเป็นช่วงเย็นเนี่ยเหมือนพระอาทิตย์มันตกฝั่งนู้น และทีเนี้ยพอมันสาดมาทางเนี้ยมันกลายเป็นย้อนแสง เราถ่ายรูปออกมา โดยเฉพาะวิวบริเวณทุ่งนาเนี่ยแสงมันมืดไปนิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลองวนไปเก็บบรรยากาศตอนเช้าดูอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ด้านหลังตอนนี้เอ่อไม่แน่ใจว่าคืนนี้ฝนจะตกหรือเปล่า แต่ว่าอยากให้ตกนะ คือถ้าคืนนี้ฝนตกนะครับ แล้วตอนเช้าเนี่ยผมเชื่อว่าบริเวณแถวทิวเขาแถวเนี้ยน่าจะมีหมอก น่าจะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่พักผมวันนี้ต้องบอกว่า ห้องที่ผมนอนเนี่ยติดอยู่กับร้านอาหารข้างๆ ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะได้ยินเสียงที่เขาเล่นดนตรีกันนะครับ ใครจะมาพักตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะ ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าด้านข้างเนี่ยเขาจะมีร้านอาหารเป็นแบบกึ่งๆ restaurant ที่มีดนตรีเล่นด้วย ก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะปิดกี่โมงนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะดึกนะ เพราะว่ามันติดกับที่พักแบบนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันต่อพรุ่งนี้ครับกับบรรยากาศยามเช้าของเนินมะปรางบริเวณตรงบ้านมุงที่ผมพักนี่ครับ ก็เช้านี้ครับ ตอนนี้เวลาแปดโมงครึ่งตื่นมาพร้อมกับบรรยากาศเมฆฝนครับ โอ้โห ที่โอ้โห นี่คือแบบ ตอนแรกนึกว่าตอนเช้ามันจะมีแดดนะ แล้วก็จะไปถ่ายรูปกับทุ่งนาอะไรเงี้ย เพราะเมื่อวานมันย้อนแสง แต่ว่าเช้านี้ไม่เจอแดดเลยครับ และตอนนี้ฝนก็ยังลงโปรยๆด้วย แต่เมื่อคืนดีนะครับ เมื่อคืนคือ ตรงนู้นที่บอกว่าเป็นร้านอาหารอยู่ติดกับที่พักเราตรงเนี้ย คือเสียงมันไม่ดังมากเขาเล่นเป็นโฟกซองแล้วก็ห้องมันเก็บเสียงดีด้วยครับ ก็นอนได้ปกตินะเมื่อคืน โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ครับผมเช็คเอาท์แล้ว เดี๋ยวว่าจะเดินทางอาจจะวนๆแถวนี้ก่อนสักหน่อยนึง แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่ามันมีแลนด์มาร์คหรือว่าจุดเช็คอินอะไรที่น่าสนใจอีกครับ กับโซนนี้ที่เป็นบ้านมุงเนินมะปรางนั่นเองครับ ตอนนี้สิบโมงครึ่งแล้วนะครับ ผมออกมาร้านกาแฟ ตรงนี้ชื่อว่าร้านภูผาราชันนะครับ มันจะเป็นร้านกาแฟที่อยู่ติดกับแบบริมหน้าผาเลย แล้วก็บรรยากาศดีนะ จริงๆมันมีที่พักด้วยครับ เป็นร้านอาหารด้วยอะไรเงี้ย ฝนตกไม่หยุดเลยครับเช้านี้ เนี่ยมันเพิ่งหยุดบางๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เดี๋ยวมีแผนว่าจะลองไปที่มันชื่อว่าบ้านรักไทยจากตรงนี้ประมาณ สิบแปด สิบเก้า โล เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงฮะ ไหนๆมาโซนนี้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวหน้างานค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ แต่ฝนตกไม่หยุดเลยเช้านี้โห อุตส่าห์แบบจะตื่นมาถ่ายแสงเช้าพระอาทิตย์กับทุ่งนา ไม่มีแสงเลยครับเช้านี้ ขมุกขมัวตลอด เอาตอนนี้เราทำพิธีไล่ฝนนะครับ วิธีการคือเอาชุดกันฝนออกมาใส่ครับ พอเราใส่ชุดกันฝนไปสักพักเนี่ย ฝนมันมักจะหยุดนะ เดี๋ยวลองดู หลายทริปแล้ว พอใส่ชุดกันฝนเสร็จฝนหยุดนะ พอใส่ชุดกันฝนเสร็จนะฮะ ขี่ออกมาจากร้านกาแฟนิดเดียว เป็นไงครับ เรียบร้อย พิธีกรรมเสร็จสมบูรณ์ครับ ฝนหยุด หยุดสนิทเลยอ่ะฝนอ่ะ แต่ไม่เป็นไร อีกประมาณไม่เกินยี่สิบโลใส่ไปเลยแล้วกัน เผื่อมันตกอีกนะ ก็เรียบร้อยครับ ต้องถอดครับ ไม่ไหวร้อน สรุปใส่ชุดกันฝนปุ๊บฝนหยุดจริงๆเอาไปใช้กันได้นะ พิธีไล่ฝนนะครับ เห็นฝนตกปุ๊บคุณรีบเอาชุดกันฝนมาใส่เดี๋ยวมันจะหยุดเอง จากตรงนี้อีกสิบเอ็ดกิโลครับ มีป้ายว่าทุ่งโนนสนด้วย จุดที่เราจะไปแถวนั้นเขาเรียกว่าบ้านรักไทยนะครับ เหมือนผมเห็นว่ามันมีแบบ จุดกลางเต็นท์มีที่พักมีอะไรอย่างงี้ด้วยฮะ แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย พอดี search ข้อมูลมาเจออะไรเงี้ย แล้วก็มีเพื่อนๆมาเม้นด้วย ตอนที่โพสต์ในกลุ่ม Yamaha Finn เขาบอกว่าให้ขึ้นไปบ้านรักไทยเลย จากเนินมะปรางมานี่ก็ประมาณยี่สิบกว่าโลครับ ไม่ได้ไกลมาก ไหนๆมาแล้วขึ้นไปดูซะหน่อยฮะ คิดว่ามันน่าจะเป็นทางขึ้นเขาครับ เพราะว่าจุดชมวิวอ่ะมันจะเป็นจุดชมวิวที่มองลงมาด้านล่าง จากตรงนี้น่าจะเป็นทางขึ้นเขาแล้วครับ โอ้ยทางชันประมาณนึงเลยฮะ ถนนมันเปียกด้วยนะ ไม่ได้เตรียมใจมาขึ้นเขาเลยทริปนี้ <laughs> ไปลงเกียร์หนึ่งช่วยไปครับ ค่อยๆขึ้นไป หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วนะ โอ้ขึ้นต่อเนื่องเลย เนี่ยขวามือครับบ้านรักไทยห้าโล ไปไปดูกัน หมดด้านบนนี่ก็ บรรยากาศขมุกขมัวนะ สลับฝน
ก็ตอนนี้ผมขึ้นมาบริเวณตรงนี้เรียกว่าโซนของบ้านรักไทยนะครับ บ้านรักไทยเนี่ยก็จะอยู่ห่างจากตัวเอ่อเนินมะปรางตรงบ้านมุงเนี่ยประมาณสักยี่สิบกว่าโลตามที่เห็นเลยที่ขี่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่เอ่อตรงนี้จะเป็นเหมือนจุดถ่ายรูปจุดชมวิวนะครับ มีร้านอาหารด้วยด้านหลังจะเห็นว่ามีต้นไม้ที่เป็นรูปทรงคล้ายๆหัวใจนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นโซนถ่ายรูปที่ถ้าเรา search มาเนี่ยเราก็จะเจออีกหนึ่งจุดตรงนี้นะครับ แต่ว่าปัญหาของตอนนี้คือเนี่ยเที่ยงแล้วนะ ตอนนี้หมอกมันลงจัดมากเลยครับทำให้เราไม่เห็นวิวอะไรด้านหลังเลยนะครับผม ซึ่งจริงๆตรงนี้ถ้ามันไม่มีหมอกเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นบรรยากาศเป็นวิวไกลๆไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้รูปหัวใจตรงนี้นะครับ ด้านบนของบ้านรักไทยเนี่ยจริงๆขึ้นมาก็มีที่พักเยอะนะครับ มีที่พักเป็นโฮมสเตย์แล้วก็มีลานกางเต็นท์รวมถึงมีลักษณะที่เป็นเต็นท์แคมป์ด้วย ตามทางเนี่ยขี่มาเนี่ยมี เรื่อยๆเลยนั่นเองครับ ก็โอเคทริปนี้นะครับกับฟินไปดิ Yamaha ฟินกับจังหวัดพิษณุโลกครับ มาครั้งแรกถือว่าโดยรวมผมว่ามันโอเคเลย ตั้งแต่ที่เนินมะปรางแล้วนะครับ เนินมะปรางเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่เป็นทุ่งนาเยอะมาก แล้วก็เป็นภูเขาหินปูน ซึ่งตรงนั้นนะมันก็จะมีที่เขาถ่าย เอ็ม วี ของโจอี้นะครับ แล้วก็มีถ่ายหนังฮอลลีวูดก็มีมาถ่ายด้วย แล้วก็จริงๆมันมีน้ำตกด้วยนะ แต่ว่าน้ำตกผมไม่ได้เข้าไปนะครับ ซึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงนี้มาเนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราเจอฝนที่เป็นเป็นแบบบรรยากาศขมุกขมัวเยอะไปหน่อย แล้วก็หมอกมันลงจัดอย่างเงี้ยสลับกันเลยนะครับทำให้ไม่ค่อยมีแดดนะครับ แต่ก็โดยรวมถือว่าโอเคครับเอ่อจังหวัดพิษณุโลกถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ยมาที่เนินมะปรางบ้านมุงเนี่ยก็ประมาณ สี่ร้อย โล ถือว่าไม่ไกลนะ ผมว่าขับรถวันหนึ่งถ้าออกจากกรุงเทพแต่เช้าเนี่ยอย่างผมมาสักช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็ถึงแล้วนะครับผมเส้นทางมันมาไม่ยากเลยก็เส้น สามสิบสอง ตัดเข้าเส้น สิบเอ็ด ยิงตรงยาวมา แล้วก็เอ่อสามารถขึ้นมาที่บ้านรักไทยตรงนี้ได้อีก ยี่สิบ โลนั่นเองครับ ก็โอเค ประมาณนี้ครับกับฟินไปดิ Yamaha ฟินครับ ยังไงฝากช่องทางติดตามด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram แล้วก็ TikTok SamakLens ครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้าครับผม